สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับวันนี้จะมาชวนสร้างอวตารใน LINE ครับต้องบอกว่าตัวละครสมมุตินะครับตัวอวตารนะครับกำลังเป็นที่นิยมนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple เอง Facebook เองนะครับวันนี้ก็เป็นส่วนของ LINE นะครับก็เอามาใช้งานกันนะครับต้องบอกว่าตัวของ LINE เนี่ยสามารถเซตเป็นโปรไฟล์ก็ได้หรือส่งเป็นสติกเกอร์ก็ได้นะครับแต่ขั้นตอนในการสร้างนั้นทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในการสร้างอวตารนะครับใน LINE นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE ครับเข้ามาที่โปรไฟล์นะครับในโปรไฟล์นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเราเนี่ยหน้าตาของโปรไฟล์นะครับกดเข้าไปมันจะมีในส่วนของอวตารนะครับเห็นไหมครับที่เป็นหน้าตาคนนะครับกดเข้าไปครับ นี่เป็นอวตารหน้าตาเรานะครับก็คือใครที่เซตแล้วก็จะมีแบบนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยเซตก็คือเราจะต้องกดเพิ่มนะครับก็คือกดบวกเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะฮะกดเครื่องหมายบวกครับนะครับแล้วตัว กล้องเนี่ยนะครับก็จะให้เรานะครับถ่ายรูปหน้าเราเองนะครับมันจะให้บอกมาจุดศูนย์กลางนะครับว่าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ่ายครับถ่ายรูปหน้าครับ จากนั้นระบบ LINE จะใช้ AI ในการคำนวณโครงสร้างใบหน้าเราครับแล้วก็จะทำตัวละครออกมานะครับซึ่งก็จะเป็น3ตัวละครเบื้องต้นก่อนนะครับ แต่ละตัวละครผมขออนุญาตไปเอาตัวเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับจากนั้นเลือกไปเสร็จแล้วต้องการแก้ไขรูปร่างหน้าตาได้ไหมชุดได้ไหมกดคำว่าแก้ไขครับ แก้ไขเสร็จก็คือเปลี่ยนทรงผมต้องการทรงผมแบบไหน ดูซิว่าชอบทรงผมแบบไหนนะครับ เลือกของสีทรงผมนี่ครับต้องการสีเป็นแบบไหนเอาเท่ๆหรือเปล่าตา ต้องการตาเป็นสีอะไรนะครับ ในส่วนของตาตาเป็นสีแดงไหม สีฟ้าไหมเนี่ยฮะ เลือกได้หมดครับรูปแบบตานะครับจมูก แล้วแต่ นี่คือเรามีเมคอัพด้วยนะ ใสๆนะใส่แว่นไหม ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยมาดูที่หัวข้ออย่างนึงก็คือเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าเนี่ยก็คือแล้วแต่เลือกสมมติว่าช่วงนี้ใกล้ฮาโลวีนแล้วผมเลือกมาตัวนี้ นะครับถุงเท้าอะไรเนี่ยมันเลือกได้เครื่องประดับ แล้วแต่เรานะครับอันนี้อยู่ที่ เราต้องการเลือก ทรงผม สมมติว่าผมเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เสร็จปุ๊บนะครับ นี่คือเราได้ร่างอวตารขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งพอเราได้มาปุ๊บเนี่ยวิธีการใช้อวตารนะครับก็มี2แบบแบบแรกก็คือเราสามารถเลือกเป็นโปรไฟล์กดข้างบนครับเห็นรูปข้างบนเล็กๆนะครับใกล้ๆดาวเนี่ยเราเลือกเป็น มาใช้เป็นโปรไฟล์นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์เห็นที่ผมพูดอยู่เนี่ยมันจะใช้กล้องหน้าจับคำพูดของเรานะครับแล้วก็ต่อมามันจะมีให้เลือกเป็นตัว เขาเรียกว่าท่าทางนะครับแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คล้ายๆวิดีโอ นะครับซึ่งพอเราชอบอันไหนนะครับมันก็จะมีการ เล่นวิดีโอไปเรื่อยแล้วกดถ่ายถ่ายภาพตรงรูปหมานะ ปึ๊บนะครับ จากนั้นเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นใส่ข้อความพิมพ์ได้ หรือเป็นเขียนก็ได้ นี่คือการทดสอบนะครับ ปรับ โทนสีมันก็จะมีโหลด คือตอนนี้ต้องบอกว่า LINE เนี่ย มีลูกเล่นให้เยอะมากนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ อันนี้ก็มีสติกเกอร์เอาใส่เข้าไปเยอะๆสมมติว่าผมใส่เสร็จแล้วเรียบร้อย มันก็จะโหลดเป็นโปรไฟล์เห็นไหมฮะแค่นี้เองนะครับ นี่คือทำการทำโปรไฟล์นะ ต่อมานอกจากการทำโปรไฟล์แล้ว เมื่อกี้เราทำหนึ่งโปรไฟล์แล้วเราอาจจะทำเป็นสติกเกอร์ ต้องการส่งเป็นสติกเกอร์เป็นข้อความก็ได้นะครับ เพียงแค่กดคำว่าใช้อวตารนะครับ จากนั้นนะครับก็กลับมาที่ในส่วนของอวตารที่เราต้องการใช้ อย่างสมมติว่าผมต้องการใช้ อันนี้ก็เป็น ขอโทษนะครับเดี๋ยวสมมติผมต้องการให้ตัวนี้เป็นคำว่าขอโทษนะครับผมก็เพียงกดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดตัวรูปตรงนี้แล้วกดค้างนะครับ กดค้างไว้ แล้วก็พูดคำว่า ขอโทษนะครับ จะไม่ทำอีกแล้วครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะได้สติกเกอร์ที่เป็นรูปเสียงนี้ แล้วก็กดโหลดเก็บไว้ในเครื่องนะครับ หรือแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ หรือจะส่งไปเลย ส่งหาใครก็ได้ในส่วนของ LINE นะครับ แล้วกลับมาดูที่ในส่วนของสติกเกอร์อวตารใช่ไหมครับ เราก็สามารถเลือกตำแหน่ง เดี๋ยวผมจะลองส่งสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ให้กับคนอื่นดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ พร้อมกับคำพูดนะครับ ส่งไปครับ
ขอโทษนะครับ จะไม่ทำอีกแล้วครับ
เอาละครับ นี่ก็คือการสร้างอวตารใน LINE ครับ ต้องบอกว่าใช้ง่ายนะครับ สามารถใช้เป็นโปรไฟล์ก็ได้นะครับ หรือส่งไปให้เป็นสติกเกอร์ให้กับคนอื่นก็ได้ครับ สนุกสนุกครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของตัวอวตารเนี่ยคือการสร้างตัวละครสมมุตินะครับกำลังเป็นที่นิยมนะครับ ใครที่สนใจจะเอาไปใช้งานนะครับ ก็ลองดูนะครับ ต้องบอกว่าสนุกครับ แล้วก็ใช้ง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าลูกเล่นมันจะเยอะหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องศึกษาวิธีการเล่น ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ข้อความพิมพ์ได้เยอะมากเลยฮะ เอาละฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ต้องการสร้างอวตารใน LINE นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Catch5 IT ครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT ครับ